คิดเรื่องกล้องวงจรปิดไปได้ไงวะเนี่ย โอ้ยทีจะทำไงดีวะเนี่ย โอ้ย ไงดีวะ
เจ๊มีนะ
โอ๊ย ฉันไม่ได้ทำอะไรนะฉันจะเปล่านะ โถ่ อีจอย หนีมาเงียบแบบเนี้ยตกใจหมด โอ้ย นี่ ประกันผัวฉันได้แล้วเหรอ
ได้กับผีอะไรล่ะเขาไม่รับทำฉันเอาเอกสารมาคืนเนี่ย
โอ้ย เอ้า ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าถ้าจะใส่ชื่อเจเป็นคนรับผลประโยชน์เจจะทำสัญญาแล้วจ่ายเบี้ยเองไม่ได้
ทำไมไม่ได้นี่เงินฉันเนี่ยไม่ใช่แบงก์กงเต็กนะเว้ย
มันเป็นกฎ เพื่อป้องกันคนที่แอบทำแล้วฆ่าเอาประกัน
ฉันเปล่านะฉันไม่ได้ทำอะไร
เจเป็นอะไร
เปล่าเปล่าไม่มีอะไร
ฉันก็เพิ่งรู้เนี่ยแต่ถ้าเจยังอยากทำอ่ะก็ต้องให้ผัวเจไปจัดการเองแล้วแหละ
เฮ้ย ไงฉันลงแรงไปเนี่ยก็เสียเปล่า